สวัสดีค่ะ สวัสดีชาววันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้แม่หมอคนสร้างกำลังใจจะมาดูดวงภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ว่าภาพรวมของชาววันพฤหัสเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้เป็นดวงภาพรวมเท่านั้นนะคะ ใครอยากดูแบบเจาะลึกรายเดือนก็กดติดตามไว้ หรือใครอยากดูส่วนตัวแอดบ้านเขียวมาได้เลยนะคะ ราคาหนึ่งใบแดงเท่านั้นนะจ๊ะ อ่ะโอเค เรามาเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะจ๊ะ ว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยชาววันพุธต้องระมัดระวังนะคะ หรือจะต้องป้องกันอะไรตรงไหนเรามาดูกันนะคะ สิ่งแรกของชาววันพฤหัสบดีนะคะเนาะ โอ้ยเรามาระวังการดื้อรั้นนะคะ การรู้สึกว่าอยากเอาชนะนะคะ รู้สึกว่า เหมือนคุณอยากเอาชนะ ใครห้าม ใครอะไร บางอย่างคุณรู้ว่าไม่ควร แต่คุณก็ยังจะทำ สิ่งเหล่านั้นอาจจะทำให้คนใกล้ตัวคนใกล้ชิดนะคะ รู้สึกเอือมระอาได้ เพราะฉะนั้นระมัดระวังคำพูดและการโกหกด้วยนอกเหนือจากการกระทำตัวนะคะ อ่ะมาดูซิ อืม นี่ไงนะคะ เอ่อ ไพ่สื่อถึงความเอาแต่ใจ คำโกหกนะคะ การรู้สึกว่า อยาก อยากจะทำอะไรที่ตัวเองเนี่ยทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกไม่ดีในภายหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโกหก ไม่ว่าจะเป็นการเอาแต่ใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนอกลู่นอกทางนะคะ ทำให้คนรอบข้างเนี่ยเอือมระอากับตัวเราทั้งสิ้นเลยนี่นะคะ เหมือนคุณผ่านอะไร มาแล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณอยากที่จะ ทำคืนเหรอนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากเอาคืน บางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตของตัวเองให้เต็มที่นะคะ มันเหมือนอะไรที่มันไม่จีรังเนาะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำคืออะไร ไพ่บอกว่า ถ้าเรามองมันเป็นความทุกข์ก็คือความทุกข์นะคะ แต่ถ้าเรามองมันเป็นความสุขอะ มันก็คือความสุขนี่เห็นไหม ไพ่แห่งการเอาคืน เนาะ อืม อ่ะ โอเค แม่หมอเปิดไพ่ครบแล้ว แม่หมอสรุปแบบนี้ง่ายๆแล้วกัน หนึ่งเลยนะคะ ชาววันพฤหัสบดีในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณเอาแต่ใจ และมีความคิดว่าคุณอยากจะเอาชนะนะคะ คนรอบข้างไปซะทั้งหมดเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะคุณรู้สึกว่า เอ่อ คุณโดนกระทำ และคุณก็ไม่ยอมให้ตัวคุณเองโดนกระทำนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย ไพ่อยากจะบอกว่าความยุติธรรมเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเอาคืนเสมอไป เพราะสุดท้ายแล้วมันอาจจะทำให้เราทุกข์มากกว่าความสุขเนาะนะคะ หลายอย่างมันอาจจะยัง เอ่อ ยกตัวอย่างนะ โอเค แฟนนอกใจ คุณก็เลย โกหกหรือทำทุกวิธีเพื่อให้แฟนกลับมารักคุณกลับมาหาคุณ แล้วคุณก็อาจจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็เองก็อาจจะไม่ได้มีความสุขแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังการกระทำของคุณเนาะ มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยหรือคนรอบข้างเนี่ยเสียใจเพราะตัวคุณได้ ในเรื่องของการเงินอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรแม่หมอมองว่ามันก็เรื่อยๆของมันไป ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ก็มองว่า เอ่อ คุณอาจเอาอยู่นะ การงานเอาอยู่จริงๆการงานการเงินเนี่ยไม่ค่อยเป็นห่วงหลายๆอย่างเนี่ยคุณโฟได้คุณทำได้ แต่ในเรื่องของความรักถ้าโสดอยู่ก็ระมัดระวังเนาะ ไม่ว่าคุณจะทำให้ใครหลงคุณด้วยวิธีใดก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนรอบข้างเขาก็รู้ว่าการกระทำของคุณเนี่ยมันมันเป็นยังไงนะ บางคนโอเคฉันเคยอกหักมา ฉันจะไม่รักใครอีกแล้ว แล้วคุณก็ไปหลอกคนอื่นนะคะ เขาอาจจะเชื่อ เอ่อ เขาไม่ใช่ว่าเชื่อคุณ เขาอาจจะตามน้ำคุณ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เขาก็เจ็บปวดกับการกระทำของตัวคุณนะคะ ใครมีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ เอ่อ เหมือนคุณอาจจะมีบางอย่างที่มันปกปิดคู่ของคุณนะคะ คู่ของคุณเขาก็เหนื่อยอะ เขาก็คาดหวังให้ตัวคุณเนี่ยเป็นกำลังใจให้เขา เมื่อคุณเป็นกำลังใจให้เขาไม่ได้ เขาก็อาจจะมีเกณฑ์นอกอกนอกใจได้นะคะ ก็มองว่าในเรื่องของความรักนั่นแหละนะคะ เอ่อ ใครอยากมีความรักที่ดีใช้ความจริงใจนะคะ การที่เราใช้ความจริงใจมันจะทำให้ความรักของเราดีถาวร ไม่ใช่ดีแค่แป๊บเดียวนะ บางคนบอกใช้คำโกหกดีกว่าง่ายดีนะ คำโกหกเหล่านั้นมันอาจจะทำให้ เอ่อ ความรักของคุณดีขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น มันไม่ได้ทำให้ตัวคุณคู่หรือความรักของตัวคุณมีความสุขระยะยาวเนาะนะคะ อย่าคิดว่าสิ่งที่มันไม่ดีมันคือความสุขนะคะ มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงหรอก สักวันหนึ่งคุณจะเข้าใจนะคะ อ่ะ เป็นกำลังใจให้ชาววันพฤหัสบดีนะคะ งานเงินไม่ได้เป็นห่วงสุขภาพไม่ได้เป็นห่วงเนาะ เป็นห่วงแค่เรื่องของความรักนะคะ อย่าพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองชนะ เพราะการชนะมันไม่ใช่เรื่องของความรักนะจ๊ะ